ครับ ประทับใจในบริษัท Professional One เพราะว่าเป็นก้าวแรกของผมครับที่ได้ก้าวสู่สายงานทางด้านไอทีครับครับผม
ครับประทับใจในพี่ๆที่มาดูแลผมที่ตอนเข้ามา DCS ใหม่ๆเขาก็ให้คำปรึกษาครับ คือไม่เข้าใจอะไรก็สามารถสอบถามเขาได้ตลอดเนี่ยครับ
ครับก็ปัจจุบันก็ทำงานในตำแหน่ง System Admin นะครับ มีหน้าที่ดูแลเอ่อ System Infra ของลูกค้ารายต่างๆครับผม มีทางด้าน Network Server และอุปกรณ์ Security ต่างๆครับผม
ครับผมทางส่วนของ System Admin ที่ผมทำงานอยู่เนี้ยครับก็มีส่วนของ Backup แล้วก็ System Admin ที่ดูแลทางด้าน Network เกี่ยวกับ Firewall เกี่ยวกับ Security ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ต่างๆที่ดูแลของลูกค้าอย่างเงี้ยครับ
ครับก็จะเกิดจากความเชี่ยวชาญในทางด้านสายงานนะครับผมที่เราสามารถเรียนรู้การทำงานจากพี่ๆครับจนสะสมความรู้ได้ระดับหนึ่งแล้วก็มีโอกาสได้ transfer มาเป็นอ่าตำแหน่งที่ challenge มากขึ้นนะครับผม
ความขยันนะครับที่จะแบบเรียนรู้นอก scope ของงานในส่วนที่เขาต้องการให้แก้ไขหรือว่าเรียนรู้ในส่วนที่เขาต้องการความช่วยเหลือในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยครับ
ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับก็ มันต้องอาศัยความอดทนนะครับ แล้วก็ขยันฝึกฝนในสิ่งที่พี่ๆเขาถ่ายทอดให้อะครับ ต้องพยายามอ่าจดจำและอ่านำวิธีการที่พี่ๆเขาสอนนะครับมาประยุกต์ใช้กับอ่ากับตัวเองอะครับผมให้ให้เกิดความเชี่ยวชาญและชำนาญในในสิ่งที่ทำอะครับในทุกๆวันเลยครับผม
ครับส่วนผมก็ถ้าพูดถึงความนานเนี่ยมันมันบอกถึงงานได้ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราได้อะไรในช่วงเวลาที่เราอยู่เนี่ยมันสำคัญมากกว่าอย่างเงี้ยครับเรียนรู้ได้มากแค่ไหนจดจำได้มากแค่ไหนทำผิดพลาดแล้วก็รู้จัดการแก้ไขได้มากแค่ไหนครับคือการพัฒนาของเราเองเงี้ยครับ
ก็ที่นี่เป็นบริษัทที่ friendly มากเลยครับผม ทุกคนอยู่กันไม่ใช่ลักษณะเจ้านายลูกน้องครับอยู่กันลักษณะเหมือนเหมือนพี่กับน้องอะครับก็อยู่แบบอ่าพึ่งพาอาศัยกันนะครับเรามีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็สามารถปรึกษาพี่ๆได้ครับผมพี่ๆเขายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาและการช่วยเหลือต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นอ่าทั้งเรื่องส่วนตัวบ้างหรือเรื่องงานก็สามารถคุยกับพี่ๆได้ครับผม
ครับในส่วน ของเรื่องงานที่นี่ก็ให้การสอน ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้อะไรอย่างนี้ครับก็อาจจะมีว่าบ้างตักเตือนบ้างในสิ่งที่เราทำผิดบ่อยๆนะครับแต่ก็ ดีกับตัวเราเองที่คือเป็นการพัฒนาเนี่ยครับแล้วก็สอนให้เรารู้จักรูปแบบของงานที่เป็นบริษัทใหญ่ ครับผมให้ ให้ความรู้เกี่ยวกับ หลายๆอย่างครับไม่ใช่แค่ เราเป็นไอทีแล้วเราก็รู้แค่เรื่องไอที เรารู้ถึงการใช้ชีวิตในบางส่วนที่แบบเป็นพนักงาน บริษัทเงี้ยครับว่าควรจะทำยังไงเงี้ยครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรอย่างแรกเลยนะครับถึงจะสามารถเรียนรู้ทักษะต่างๆได้นะครับ สองก็คือความอดทนนะครับเรา คือเวลาติดปัญหาอย่าไปยอมแพ้กับมันนะครับพยายามศึกษาหาความรู้เพื่อนำมาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะช่วยให้อ่าองค์กรหรือบริษัทที่เราทำงานอยู่นะครับเป็น อ่ามี สามารถอ่าพัฒนาต่อไปได้อะครับผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนก็ อ่าจะได้ อ่า มี อ่าแสดงถึง value ในตัวเองอะครับผม
ผมมองว่าการที่จะได้เป็น staff เนี่ย ต้องมี ใจที่จะรักงานส่วนนั้นด้วยอะไรเงี้ย รู้จักบริษัทที่คุณอยู่มากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับแล้วที่คุณทำอยู่อ่ะมันใช่ไหมคุณ อย่าเพิ่งเรียกร้องอะไรจากบริษัทอะไรเงี้ยครับให้ให้บริษัทเขาก่อนแล้วสิ่งที่ดีๆมันจะกลับมากับตัวคุณเองครับผม